สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายชีวิตของน้องทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้น้องทิพย์ จะมีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือน้องทิพย์อะได้ห้องแล้วนะคะ หาห้องได้แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้อยู่กับน้องสาวแล้วนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกค่ะ แต่ก็จะไปอยู่ห้องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ <laughs> จะย้ายห้องแล้ว แต่ว่าวันนี้น้องทิพย์ก็นัดให้หอมพองมาช่วยย้ายด้วยนะคะ หอมพองก็มีห้องเป็นของตัวเองแล้ว น้องทิพย์ก็จะมีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็จะไปอยู่ที่ใกล้ๆกันนู่นแหละ น้องทิพย์ตอนนี้น้องทิพย์ได้งานแล้วมีห้องแล้วนะคะ ก็จะดีหน่อยนะคะ ก็ถ้าอยู่ที่นี่มันเป็นเรามีห้องเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ เราก็จะสะดวกมากกว่านะคะ เพราะว่าน้องทิพย์กับน้องสาวอะทำงานมันไม่ตรงกันนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเกรงใจเนาะ เพราะว่าตอนที่น้องสาวนอนอยู่น้องทิพย์ก็ทำงานแบบนี้เนาะ ก็แบบเขาก็กลัวแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เลยเกรงใจนะคะ ก็เลยอยากจะหาห้องตอนที่ลงมาน้องทิพย์ก็บอกน้องสาวอยู่แล้วว่าขอมาพักนิดหน่อยแล้วหาห้องเจอแล้วก็จะย้ายออกไปอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยน้องสาวอยู่ที่นี่เป็นน้องสาวอยู่คนเดียวมาเป็นเวลานานเนาะเป็นแบบเป็นเกือบปีก็ว่าได้นะ อยู่คนเดียวมาเป็นปีๆเนาะก็คือเราก็ไม่อยากจะเป็นผู้อยู่อาศัยนานนะคะ เพราะว่าเป็นน้องทิพย์เป็นคนที่แบบเกรงใจขี้เกรงใจอ่ะพี่ๆทุกคนขี้เกรงใจกับคนอื่นเขาแบบเนี้ย ถ้าแบบเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะมันรู้สึกแบบเราก็เป็นตัวเราเราก็ <laughs> รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแบบให้น้องสาวตื่นมาเปิดประตูให้นู่นนี่นั่นมันรู้สึกแบบเกรงใจเนาะแล้วก็จะมีห้องเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวไปดูห้องที่น้องทิพย์ได้มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่น้องทิพย์ตื่นเช้าเช้าช่วงนี้ก็รู้สึกแบบเหนื่อยๆหน่อยนะคะพี่ๆทุกคนบอกตรงๆนะคะทำงานน้องทิพย์ไม่เคยทำงานแบบ 12 ชั่วโมงเนาะอันนี้คือทำงาน 12 ชั่วโมงเลยถึงแม้มันไม่ใช่เป็นงานหนักก็ตามนะคะ มันก็รู้สึกเหนื่อยมาก แต่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกท่านเป็นห่วงนะคะ ทั้ง Messenger เอย ทั้งคอมเมนต์เอย ทั้งนั่นต่างๆนานาเอยนะคะ ที่บนโซเชียลเนาะ ทั้งโพสต์รูปทั้งอะไรก็ คอยเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ตลอดเลยนะคะ น้องทิพย์เห็นอยู่ตลอดนะคะ ก็เลยแบบขอบคุณ ก็เลยรู้สึกซึ้งน้ำจิตน้ำใจพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็วันนี้ เห็นหลายๆท่านว่า น้องหอมพองกับน้องทิพย์เป็นอะไรกัน ทำไมไม่เข้าหากันนะ ก็มัน ยังไงอะ ถ้ามาทำงานที่นี่นะ น้องทิพย์มีรถก็จริงนะคะ น้องทิพย์ก็ต้องหางานทำเนาะ เพราะว่าถ้าไม่หางานทำที่นี่มันจะอยู่ยากนะ ถ้าไม่มีงานทำนะ อะไรไอของอะไรมันก็เหมือนเมืองไทยหมดนะ มันไม่เหมือนเชียงตุงนะ อะไรมันก็แพงนะคะ มันก็ต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองให้รอดโดย ผ่านไปเดือนๆเนาะ เพราะเดือนแรกเราก็ต้องกระตือรือร้นหน่อยว่าเราต้องทำงานอะไรไปหางานอะไรกระตือรือร้นทุกอย่างหน่อยนะคะ เพราะเดือนแรกเราก็ไม่ชินกับที่นี่นะคะ แล้วก็ นานๆทีไปเจอกันอยู่นะคะ หอมพองก็นานๆทีไปเจอกันอยู่ ถ้าเลิกงานมาถ้าวันไหนที่ไม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะไปเจอน้องอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คือน้องได้ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องก็ จะอยู่กับน้องชายที่บ้านใกล้เคียงกันนั่นแหละ เพราะว่าเขามาทำงานร่วมกันเนาะ เขาก็อยู่ห้องร่วมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็รอหอมพองมาอยู่ ตื่นสายมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปโทรหาหอมพองก่อนนะคะ <laughs> มาแล้วจ้า <laughs> มาสายมาสาย
สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เข้าซอยผิด ไปถึงตรงนู้นแล้วก็อ๋อไม่ใช่แล้วนี่ ลงมาอีก
เสื้อเหมือนกันอีกแล้วนะ
เสื้อเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้นัดกันนะ
ใช่ไม่ได้นัดกันนะ เมื่อน่ะ
อ๋อ
ยินดีนะ
เอาค่ะบ๊ายบาย
เมื่อก่อนไปก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
ลาน้องสาวแล้วค่ะอย่า หนัก โอ้เดี๋ยว นี่มาช่วยยกไปละ
ได้เลยพูดเนอะค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ เริ่มย้ายห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องใหม่ที่น้องที่ย้ายไปนะคะ จะเป็นยังไง ย้ายห้องเสร็จก็ทำงานต่อนะคะ อยู่ที่นี่ก็ต้อง กระตือรือร้นหน่อยนะคะ ไม่เหมือนเรามาเที่ยว อ๋อนี่อะไรอ่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ นี่ ย้ายแล้วนะ ที่นี่มาอยู่เป็น 10 กว่าวันเลยนะคะ ที่จะย้ายไปตึกใหม่ ขอบคุณนะที่มารับวันนี้
อืม
อุตส่าห์ตื่นเช้ามาด้วย แหกขี้ตามาด้วย <laughs> โอเค ไป
ไปค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวน้องไม่รู้
ไปก่อนยังไม่รู้จักทาง
เออ ใช่
ห้องใหม่ห้องใหม่
ห้องใหม่ห้องใหม่ เดี๋ยวฉดอง เดี๋ยวฉดอง
ห้ามขึ้นคำนะ
<laughs> ได้
ไปค่ะ
อากาศตอนเช้าๆของท่าขี้เหล็กนะคะ มันก็ จะไม่มี รถเยอะนะคะ อากาศเช้าๆไม่มีรถเยอะ
อย่างเขาเปิดไหม
ยังไม่อย่างเฟิง
นี่ผมเนี่ยอันมันไปแล้ว
ต้องมาแทนหัวชูเออ
เรียนมือก่อนละสูงสูงหลังก็อย่างนี้ ออกแต่ออกเอาอยู่ป่าอยู่เดี๋ยวมันจิ๊ดมือ
โอ้ยอยู่เป็นชั้น3เลยนะคะ
เจอ
เจอเออน่ะกล้วยกับไฟใส่มือของนึงก็เยอะ
สาม
<laughs> วันนี้กล้วยก็ใส่ ก็ใส่มือเนี่ยออกขวามือขวามือ
มาเลยค่ะ
กว่า
ไม่
เออนั่นแหละ นี่ไปดูห้องกัน
แค่จะเป็นหอบ
แป๊บนึง มาเปิดห้องใหม่
มีแอร์ด้วยเหรอแม่
ไม่ใช่เขาแอบเรา มาจ้ะ นี่วิวสวยมากเลยนะข้างนอก
โอ้กว้างเลย
มาข้างนี้ข้างนี้ข้างใน กว้างใช่ไหม แต่ห้องนอนไม่ค่อยกว้างนะ อุ้ยเขามีเสือให้ด้วย ว่าจะไปหาซื้อเสืออยู่ มีเสือหนึ่งผืน
ดี
เปิดไฟหน่อย นี่ มีแอร์ด้วยนะนอน
โอ้ไปแล้วนะ
ห้องหนึ่ง300เอ้ยห้องหนึ่ง3,000มีน้ำอุ่นด้วยนะไปดูดิ
โอ้โหที่เราไม่มีนะ
ไปอาบมาอาบก็ได้นะถ้าหน้าหนาวอะ
อืม
เราก็ใกล้กันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปหาซอยก่อน <laughs> มันใกล้กันยังไง
โอ้กลางใน
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ห้องครัว
น่ะไม่อยู่ป่าได้เราสื่อทูก็เลยถึงว่า อารมณ์หมดน่ะ
เออ เราต้องกลับมาทำความสะอาดอีกเหรอทำงานแล้วก็
โอ้ดูเห็นเราก็งัดจัดอีกทู มันยังลงเลย
ตายแล้ว ฉันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เราก็ไม่มีอะไรเรามาอยู่แม่
ขึ้นมีสุมีกวนจ้างออกกายอะไรเจี๊ยเจี๊ยทูๆหรอ
อู้
เห็นบ่อยๆแกมัน
มึงแบบโอ้
นี่มี Wi-Fi ด้วย
ตายด้วยนะ
Wi-Fi นี่ถ้าเราเอาถึงจะได้นะอันนี้ Wi-Fi ของคนอื่นเขา
อืม
อยู่คนเดียว แล้วก็มา ดูบรรยากาศข้างนอก
เออกูตัวอังตูอะไรกูเรา
นี่ ก็น่าจะอยู่แถวๆนู่นแหละ ตึกสูเป็นตึกสามจันอยู่มั้ย
สองจันก็
สองจันแก
สองจันที่แอปเปิลเนี่ย เออได้อะไร
หัน
หันหน่อยตั้งไหนโย่น้องตีบ
ตั้งเลย
ตั้งไหนกัน
ตั้งเหนือไหนอ่ะ ออกกันตั้งนอกตั้งแง่หมูกามันซอยเดี่ยมฮัดกาเตอกูลง
อืม
ลงออกยาพี่มันมือซื้อนี่ฟองโดนตัวอยู่ไหนก็ลงยังออกยับ
อ๋อติดมันดี
เสร็จละย้ายห้องมาเสร็จละ
ไก่มาเดี๋ยวที่มีแล้วหันตาลายเลย
นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวน้องที่ต้องไปทำงานอีกนะคะ เตรียมของก่อน ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำมันเหมือนกันทั้งหมดเลยที่ ห้องท่าขี้เด็กเนี่ยมันก็จะมีห้องนอนแล้วก็มี ระเบียงเอ้ยระเบียงไม่ใช่ ข้างหน้าแบบนี้ แล้วจะมีห้องครัวและห้องน้ำมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเค ไปทำงานก่อนนะคะ